เริ่มมาแล้วนะคะ อ่าขอบคุณมากๆค่ะคิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันนะคะคิดกันในมือเลยนะคะ เดินในมือเพราะไปให้หัวใจเพื่อนนะคะ นะคะแต่มันจะหอมมากเลยนะคะพี่กันชอบมากเลยนะคะน้ำน้ำแข็งทุเรียนเนี่ยค่ะ มันจะหอมมันจะน่ากินนะคะอืม อร่อย นะคะแต่มันจะหอมมากเลยนะคะพี่กันชอบมากเลยนะคะน้ำน้ำแข็งทุเรียนเนี่ยค่ะ มันจะหอมมันจะน่ากินนะคะอืม อร่อย นะ พี่กันน่าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนอยู่ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ มืดฝนมาแล้วนะคะ อากาศร้อนอบอ้าวมากและมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่การว่าฝนน่าจะตกอีกนะคะตอนนี้มืดฝนมากเลยนะ ให้หัวใจเยอะเพื่อนเยอะเกินไปก็เลยเดินตีมือนะคะเพื่อนๆ อืม ให้หัวใจเยอะเพื่อนเยอะเกินไปก็เลยเดินตีมือนะคะเพื่อนๆ อืมเอาน้ำแข็งตั้งเอาไว้แล้วไปเที่ยวบ้านเพื่อนน้ำแข็งก็ละลายไปน้ำแข็งก็ละลาย ให้หัวใจเพื่อน มากไปก็โดนตีมือเสียดายนะคะเพื่อน อร่อยมากหวานชื่นใจ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากรับชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะเพื่อน ขอบคุณมากๆค่ะคิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันนะคะคิดกัน อร่อยมากหวานชื่นใจ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากรับชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะเพื่อน คนนะคะสวัสดีค่ะ รสทุเรียนนะคะ อร่อยอร่อย คนนะคะสวัสดีค่ะ เราจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า โดนตีมืออีกต่างหากนะคะเพื่อนพี่กันโดนตีมือค่ะ โดนตีมือนะคะ พี่กันโดนตี อากาศร้อนอบอ้าวมากแล้วมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่กันว่าฝนน่าจะตกอีกนะคะ ตอนนี้มืดฝนมากเลยนะนะคะแต่มันจะหอมมากเลยนะคะ พี่กันชอบมากเลยนะคะ น้ำน้ำแข็งทุเรียนเนี่ยค่ะ มันจะหอมมันจะน่ากินนะคะ อืม อร่อย ยุ่งละสิงานนี้ อืม จะเอายังไงดี ยุ่งละสิงานนี้ อืม จะเอายังไงดี น้ำแข็ง น้ำแข็งทุเรียนนะคะ ตั้งไว้นานนะคะ มันก็เลยละ มันก็เลยเนี่ย ละลาย คนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วนะคะ โดนตีมือนะคะ ให้หัวใจเพื่อนเยอะเกินไปนะคะ ให้เอาน้ำแข็งตั้งเอาไว้แล้วไปเที่ยวบ้านเพื่อนน้ำแข็งก็ละลายไปน้ำแข็งก็ละลาย ให้หัวใจเพื่อน มากไปก็โดนตีมือ น้ำแข็งทุเรียนนะคะ ตั้งไว้นานนะคะ มันก็เลยละ มันก็เลยเนี่ย ละลาย แล้วนะคะ โดนตีมือนะคะ ให้หัวใจเพื่อนเยอะเกินไปนะคะ ให้หัวใจเยอะเพื่อนเยอะเกินไปก็เลยเดินตีมือนะคะเพื่อนๆอืมนะคะ แต่มันจะหอมมากเลยนะคะ พี่กันชอบมากเลยนะคะ น้ำน้ำแข็งทุเรียนเนี่ยค่ะ มันจะหอมมันจะน่ากินนะคะ อืม อร่อย ค่ะ พี่กันน่าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนอยู่ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ มืดฝนมาแล้วนะคะ คนนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะแต่มันจะหอมมากเลยนะคะ พี่กันชอบมากเลยนะคะ น้ำน้ำแข็งทุเรียนเนี่ยค่ะ มันจะหอมมันจะน่ากินนะคะ อืม อร่อย เออ อืม เสียดาย อ่าขอบคุณมากมากค่ะคิดเหมือนกันทำเหมือนกัน อ่าในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันนะคะคิดกันให้ อร่อยมากหวานชื่นใจ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากรับชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะเพื่อน นะคะแต่มันจะหอมมากเลยนะคะพี่กันชอบมากเลยนะคะน้ำน้ำแข็งทุเรียนเนี่ยค่ะมันจะหอมมันจะน่ากินนะคะอืม อร่อย ให้เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเราคิดเหมือนกันนะคะรับรองได้ว่าปังทุกหัวใจเยอะเพื่อนเยอะเกินไปก็เลยเดินตีมือนะคะเพื่อน อืม เริ่มมาแล้วนะคะ หัวใจเยอะเพื่อนเยอะเกินไปก็เลยเดินตีมือนะคะเพื่อน อืม เอาน้ำแข็งตั้งเอาไว้แล้วไปเที่ยวบ้านเพื่อนน้ำแข็งก็ละลายไปน้ำแข็งก็ละลาย ให้หัวใจเพื่อน มากไปก็โดนตีมือเอาน้ำแข็งตั้งเอาไว้แล้วไปเที่ยวบ้านเพื่อนน้ำแข็งก็ละลายไปน้ำแข็งก็ละลาย ให้หัวใจเพื่อน มากไปก็โดนตีมือเอาน้ำแข็งตั้งเอาไว้แล้วไปเที่ยวบ้านเพื่อนน้ำแข็งก็ละลายไปน้ำแข็งก็ละลาย ให้หัวใจเพื่อน มากไปก็โดนตีมือ อืมอร่อย ให้เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเราคิดเหมือนกันนะคะรับรองได้ว่าปังทุก โดนตีมือนะคะพี่กันโดนตี อืมอร่อย ให้เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเราคิดเหมือนกันนะคะรับรองได้ว่าปังทุกให้เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเราคิดเหมือนกันนะคะรับรองได้ว่าปังทุกแล้วนะคะ โดนตีมือนะคะ ให้หัวใจเพื่อนเยอะเกินไปนะคะ ให้แล้วนะคะ โดนตีมือนะคะ ให้หัวใจเพื่อนเยอะเกินไปนะคะ ให้ เออ อืม เสียดาย ว่าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า โดนตีมืออีกต่างหากนะคะเพื่อนพี่กันโดนตีมืออีก คนนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ โดนตีมือนะคะ ให้หัวใจเพื่อนเยอะเกินไปนะคะ ให้ อืมอร่อย โดนตีมือนะคะ พี่กันโดนตี